ตัวยึดนั่นแหละคือตัวอุปาทานหรือการปรุงแต่ง ทำบุญแล้วคนไม่ยกไม่ยอทานมาเยอะๆแล้วเขาไม่ประกาศชื่อก็โมโหแล้วอย่างนี้เห็นไหมหลงบุญแล้ว เอาของมาถวายวัดก็ โอ้ทุกข์ใจแล้วถวายแล้วทุกข์ใจ กลัวเขาเอาไปใช้อย่างงู้นอย่างนี้นะเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าหลงบุญหรือยึดบุญ ฌานหรือสมาธิเหมือนกันท่านก็ไม่ให้ยึด เหมือนพวกที่เข้าฌานลึกๆอย่างเงี้ย เขาพอใจกับฌานตัวนั้นเขาไปแช่อยู่อย่างนี้ก็เมาในฌานอีกแล้ว นี่ ก็ไปต่อไม่ได้อีก ก็ไปก่อภพตอนนั้นไว้อีกแล้วภาวนาวันหลังก็จะเข้าไปล่องเดิมอีก เข้าไปแช่อยู่ตรงนั้นแหละ นี่ สมาธิก็ไม่ให้ยึดแค่เรียนรู้มันเฉยๆอาศัยสมาธิมันหนุนวิปัสสนา ฝึกฌานอย่างเดียวฝึกสมาธิอย่างเดียวสมถะอย่างเดียวก็ไปไม่รอด เพราะมันยังเกิดอยู่ พวกที่ตายในฌานก็ไปเกิดเป็นพรหมนะพรหมมันก็ยังไม่เที่ยงอยู่พรหมก็มีอยู่20ชั้นพรหมนั่นนะ ก็ยังอยู่ใน31ภพอยู่พรหมก็ยังเป็นสัตว์อยู่ เหมือน ภาษาพูดบอกว่าพรหมวิหารสี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพรหมมันจะมี วิหารสี่เป็นเครื่องอยู่ได้ยังไง จริงไหมบางทีภาษานี่ค่อนข้างจะ ผิดเพี้ยนเนี่ยนะผมว่านะสำหรับผมนะ เอ้า พรหมมันจะมีอุเบกขาได้ไงล่ะบัด เพราะมันยังยึดฌานยึดสมาธิอยู่มันจะเป็นอุเบกขาได้ยังไง จริงอย่างที่ผมว่าไหม คำว่าพรหมวิหารสี่ที่อยู่ของพรหม นี่คือภาษาพูดที่พูดต่อๆกันมาเนี่ยมันอาจจะขัดแย้งกับภาษา คนทั่วไปนะภาษาที่ผมพูดเนี่ย อ้าวมีอะไรมั่งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอ้าวถ้าอุเบกขาแล้วมันจะไปเกิดเป็นพรหมทำไม แม้แต่พระอนาคามีก็ยังไปเกิดเป็นพรหมอยู่ เพราะมันขาดอุเบกขาแต่มันถึงไปเกิดเป็นพรหม ธรรมทั้งสี่ประการเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มันมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นแหละที่มีธรรมทั้งสี่ประการนี้นะ แม้แต่พระอนาคามีก็ยังลำเอียงอยู่นะ ก็ยังไม่เรียกว่าบริสุทธิ์นะ ถ้าบริสุทธิ์ก็คงไม่ไปเกิดบนชั้นพรหมสุทธาวาส5 ชั้นหรอก จิตเป็นพรหมเหมือนกันนั่นน่ะ พระอนาคามีน่ะ จิตเป็นพรหมแล้วถึงไปเกิดบนชั้นพรหมสุทธาวาสนะ แล้วมันจะมีอุเบกขาได้ไงน่ะ จริงไหมล่ะ หรือยังไง อันนี้เอาภาษามาพูดเฉยๆหรอก ส่วนใครจะเชื่อยังไงผมไม่รู้นะ ผมรู้แต่เรื่องของตัวเองนี่แหละ ส่วนมากผมก็จะคุยเรื่องของตัวเองเนี่ย คุยแต่เรื่องชั่วๆของตัวเองนี่แหละ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่ไม่กล้าเปิดเผยความชั่วของตัวเอง อย่างน้อยๆความชั่วผมมันก็จะเกิดประโยชน์แก่คนหมู่มากก็แล้วกันน่ะเนาะ